น้าม้าไง
ฮะอย่าหม่อมแม่แก้ว
ใช่
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว หม่อมแม่แก้ว
เออแม่แก้ว
ไปรู้จักมันตอนไหน
ไม่มีอะไรเบคะ
เรียกมันว่าแก้วหน้าม้า
เพคะ
นี่ ไปด่ามันนะไปบอกว่านี่ทำนี่เลยเอ๋ยพระปิ่นทอง หน้าเทวดา ส่วนอีแก้วเนี่ยหน้าหมา ชี้ไปที่หน้ามัน
เออ
พระปิ่นทองหน้าเทวดาอีแก้วหน้าหมา เฮ้ยด่ามันเลย
คะได้ไปค่ะได้ไปค่ะ
<laughs> มึง
หม่อมแม่
อุ้ย ว่าไงลูก
หม่อมแม่เป็นอะไรเพคะ
แตกตายแน่
หมอแม่กำลังถ่ายรูปอยู่
อ๋อ คือว่า พระปิ่นทองให้น้องทั้งสอง
ว่าไง
มาด่าหม่อมแม่เพคะใช่เพคะ
ว่าหมอแม่เหรอ
เพคะ
น้อยอ่ะ หมอแม่น้อยอ่ะ
เลิกนอนแป๊บหนึ่งเพคะ
เออมันปิดทองให้มาด่าหมอแม่เหรอ
เพคะ
ให้ปิดทองให้ด่าหมอแม่ว่าอะไรอ่ะ
จริงๆน้องไม่อยากจะด่าเลยเพคะ
เอาก็ได้หมอแม่อยากรู้หมอแม่จะได้เอาคืนไง
เออเพคะ ได้เลยเพคะ พระปิ่นทอง หน้าเทวดา
เทวดาส่งกระเบื้องขึ้นบน
ส่วน หม่อมแม่แก้ว
ทำไมหมอแม่ทำไมทำไม
หน้าหมาเจ้าค่ะ จันทอง
โอ้แตกตายแน่มึงแก้ว
ว่าหมอแม่หน้าเหมือนหมา
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้วเธอส่วนจันทร เธอว่าหน้าหมอแม่เป็นไงบ้างอะ
เออ เออ
เหมือนหมาไหม
ไม่เหมือนหมาเหมือนม้า
นี่เข้ามาฉีกเลย
จันทร
เหมือนม้าที่ไหน หมอแม่ไม่ได้หน้าเหมือนม้านะ แต่ม้า หน้าเสือกมาเหมือนหม่อมแม่เอง เข้าใจสมัย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นหม่อมแม่ไม่ยอม ไปด่าคืน
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เด้
เออเจ้าค่ะด่าว่าอะไรเจ้าค่ะ
ฟังหม่อมแม่นะ
เจ้าค่ะ
เอ๋ย
อุ้ยโอ้โหแม่ ท่าทางเนาะ
หม่อมแม่แก้ว หน้านางฟ้า ทำให้เหมือนนะ
เออเจ้าค่ะ
ส่วนพระปิ่นทอง หน้ากระจา
เออ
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 ทำไม่ถึง
หน้า หน้า
ทำไม่ถึง
น้อง
นางฟ้า
น้องว่าไง โอ้แตกตายไหม
เออ เออเจ้าพี่เพคะคือว่า
เป็นไงบ้าง ฮะ
หม่อมแม่แก้วเขาให้น้องมาด่าเจ้าพี่คืนน่ะเพคะ
มันด่ากลับด้วยมันว่าไง
เออบอกว่า เจ้าพี่เจ้าพี่ฟังนะเพคะ
ทำไม ว่าไงอะ
ให้เหมือนให้เหมือน
เอ้ย
แฝงขาด้วย
เจ้าค่ะ
อย่างนี้เหรอ
หม่อมแม่แก้ว
ดี
หน้านางฟ้า
อุ้ย
ดี
ปากนี่เลยเหรอ
ดี
เจ้าค่ะ
ถูก
เออ
เป็นเรื่องเกิน
ส่วน พระปิ่นทอง
เฮ้อโอ้โห
อย่างนี้เจ้าค่ะ หน้ากระจา
เฮ้ย
เจ้าค่ะ
แก้วมันด่าพี่เหรอ
หน้ากระจ่า
แก้ว
ใจเย็นก่อน
โอ้ย
ทำไมนะเจ้าค่ะ
ไหมคะ
ปากดีนะเหรอ
ก็บอกจะพูดเ
จริงนะเจ้าค่ะ เดี๋ยว ใครหน้าเหมือนหมา
ถึงป่าไปแล้วเอาละครับ
ไม่มีหน้าเหมือนคน
นางฟ้า
ขอเดชะทรงได้โปรดพะ